สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นี่ นี่มันหมาหรือหมูนี่ นี่หมานะคะนี่ เอ๊ะ ดูมันนอนท่านอนของมัน นอนหลับฝันหวานด้วย โอ้ยมีหมัดเห็บด้วย นอนไม่สนิทเลยนะ กระดุกกระดิกตลอดเวลาเลย เหมือนหมูน้อยเลย ชื่อหมาน้อยนะคะ นี่เป็นหมูน้อยแน่ๆเลยเนี่ย หมูน้อยนี่นี่ ลูกหมูนะไม่ใช่ลูกหมา ดูนอนมันฝัน อ๋ออ๋ออ๋อ ลูกหมูนะคะ ไม่ใช่ลูกหมานะคะ ลูกหมานะคะ ไม่ใช่ลูกหมูนะนี่ หมูน้อยหรือว่าหมาน้อยไม่รู้ กินอิ่มแล้วก็นอนแบะอยู่นะคะ นอนฝันหวานอยู่ดู ทำหน้ายุกยิกยุกยิกอยู่ นอนท่าอะไรของมันวะ ขนาดท่านอนยังดุ ขนาดนอนยังดุนะนี่ น่ะ มันหลับไม่สนิทเลยเป็นอะไรของมันฮะ เจ้าถุงเงิน เจ้าหมูน้อย อุ้ย ทำตาปิบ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 มันจะหลับหรือไม่หลับ หลับอยู่ นอนหลับอุ้งลุยอยู่ เอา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 สะดุ้งอีกแล้ว ดูมันนอน <laughs> พุง เอาเอาเอา เอาเอา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะคะ ด้วย เจ้า ถุงเงินนะคะนี่ นอนฝันละเมออยู่นะคะนี่ นอนแล้วก็ละเมอไปด้วย ทำอะไรทำอะไรจะตื่นหรือเปล่า อุ้ยตื่นแล้ว <laughs> นอนไปนอนมาตื่นแล้ว เอ้าเอ้าจะไปไหน ไปไหน ไปไหน ดูหน้ามัน โอ้ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้ว ไม่นอนแล้วเหรออืม อืม อืม ไม่นอนแล้วเหรอ จะไปไหนจะไปไหน ไปไหนจะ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 ถุงเงินนี่ ดูหน้าหน้า ถุงเงินนี่หน้าตาหน้าไม่เกลียดมาก <laughs> หน้าตาน่าเกลียดมากเลย น่าเกลียดน่าเกลียดมากเลย ไหนหน้าอยู่ไหน ถุงเงินไม่ถุงเงิน เอาเอา ไปไหน จะนอนอีกไหม จะไปไหน อ่าคลิปนี้ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะคะ